เคสนี้เลือกใช้เป็น Mentor ผิวทรายรุ่น Xtra gel ขนาด สามร้อยสี่สิบ ซีซี ทรงพุ่งก่อนเสริมหน้าอก คนไข้ของเรามีเต้านมอยู่บ้าง ก็มีความฝ่อของเนื้อนม เพราะว่ามีการผ่านการให้นมบุตรมา แล้วก็เนินนมหายไปนะคะ หลังทำทันทีค่ะ เนินหน้าอกกลับมาสวยกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้เลยนะคะ นิ่มสัมผัสเป็นธรรมชาติ โดยใช้เทคนิค subfascial ใส่เหนือกล้ามเนื้อแต่ยังอยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเพื่อลดการจับเจอขอบของซิลิโคน fix ราวนมกับตำแหน่งแผลให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำ Idoliclinic สุราษฎร์ธานีนะคะ